สวัสดีค่ะ C'est la vie aquaponics farm นะคะ วันนี้เรา คราวที่แล้วเราพาไปดู red coral ที่อยู่ฝั่งนู้นใช่ป่ะฝั่งนู้น แล้วทีนี้ มาดูเจ้า butterhead ผลปรากฏว่าเขาห่อตัวด้วยแหละ ดูดิ ตอนที่เราปลูกเขาแรกๆเลย เมื่อเดือน ประมาณเดือนมกราเมื่อต้นปีตอนเดือนมกราเขาไม่ห่อตัวแบบนี้เลย ถึงจะปลูกในหน้าหนาวหรืออะไร แต่ทีเนี้ยคือเรื่องทั้งเรื่องอะ พอระบบเราอย่างที่บอก พอระบบมันเดินนะคะ มันก็เลยทำให้มีอาหารเพิ่มขึ้น เราก็เลยเห็นว่าสลัดเรามันโตขึ้นเยอะมากเลย แล้วระบบ aquaponics อ่ะ มันดีอย่างหนึ่งคือ เราสามารถปลูกผัก ทุกชนิดได้เลย คือ ถ้าเป็นแบบว่าอย่างอื่นเขาก็ต้องใส่ปุ๋ยตาม step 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 เขาซึ่งผักแต่ละชนิดมัน จะต้องมีการแยกสัดส่วนกันออกไปใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ยถ้าเป็นระบบ aquaponics อ่ะอาหารแหล่งอาหารเขาจะมาจากที่เดียวกันเลยก็คือมาจากปลา อันนี้เจ้าปลามันก็ผลิตออกมาได้มหัศจรรย์มากดูดิ ทุกอย่างคือเราสามารถ ปลูกทุกอย่างในระบบนี้ได้หมดเลย อย่างในฟาร์มตอนนี้มีItalian basil Swiss chard kale green mizuna red mizuna parsley ผักชี celery celery ฝรั่งนะครับ ต้นใหญ่ๆ แล้วก็ อะไรอีกอะ คือมันเยอะมากอะเยอะจนจำจำนวนไม่ได้ตอนนี้ เดี๋ยวก่อน คือต้องเปิด list ดูอ้อมะเขือเทศ แล้วก็ซูกินี่ แล้วก็อะไรอีกอะ rocket sorrel แล้วก็ อะไรอีกอะพวกสลัด mix หลาย ๆ อย่าง คือสลัด mix ของฟาร์มเราอะจะมีสองแบบ คือแบบ พอดีใส่แมสพูดด้วยมันก็เลยเสียงอู้ๆหน่อยนะครับ สลัด mix ของเราอ่ะมันจะมีสองแบบคือเป็นแบบ spicy green ก็คือ เป็นรสชาติเผ็ดๆ อย่างเราจะใส่พวก rocket เข้าไป ใส่ sorrel เข้าไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมี เป็นตระกูลแบบหวานหน่อย แบบหวานหน่อยก็จะมีไอ้พวกนี้แหละ ไอ้พวกเนี้ย mix เข้าไปเป็น butterhead red coral green oak red oak อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งตอนนี้ green oak red oak cos เรากำลังเพาะเมล็ดอยู่ ก็งอกแล้วแหละ เพราะว่าตอนแรกเราจะไม่อยากจะปลูกสลัดเลย เพราะว่ามันมีปัญหาไง แต่ตอนนี้มันไม่มีปัญหาละ พอน้ำมันเข้าระบบมันอะ ทุกอย่างตอนนี้เราปลูกไม่เหมือนกันเลยอะ อย่างล็อกนี้ก็จะเป็นสลัดหมดเลย ล็อกดูก็จะเป็นพวก green mizuna red mizuna ก็มีอะไรอีกอ่ะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนี่เราขายนะคะเราขายหมดทุกอย่างนะคะขายอยู่ในออนไลน์นะคะทั้งผักทุกอย่างผักทุกชนิดนะคะขายอยู่ในช่องทางออนไลน์ตอนนี้ ก็เข้าไป เช็คได้นะคะว่า ซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ช่องไหนนะคะก็จะมีทั้ง Facebook Instagram ใน YouTube นี่ก็สั่งได้นะแล้วก็ ไลน์เราไม่ค่อยได้เล่นไลน์สักเท่าไหร่ค่ะแล้วก็ ส่วนมากจะเป็น Facebook กับ Instagram นะคะที่คุยได้ตลอดตอบแชทได้ตลอด ตอนนี้เราก็กำลังจะขายน้องปลารุ่นเดี๋ยวพาไปดูปลาเดี๋ยวพาไปดูอีกคลิปหนึ่งดีกว่าเดี๋ยวเอามาต่อกัน นี้น้องปลานะคะที่เมื่อกี้ต่อจากคลิปที่แล้วอันนี้เป็นปลาทับทิมแล้วก็ปลานิล ซึ่งตอนนี้เขาใหญ่โตมากเลย เราก็เลยทำใจว่าเราจะต้องประกาศขายเขาอะค่ะสักหนึ่งบ่อ ซึ่งเหมือนเขาถึงเวลาที่จะต้อง เนี่ยตัวเขาใหญ่ ใหญ่มากเลยอะตอนแรกเราก็ว่าจะไม่ขายอะ แต่ว่าเขาใหญ่แล้วเขาจะอยู่กันจากที่เราคำนวณไว้ว่าประมาณ อายุเขาประมาณ 7-8 ปีเราก็จะ เอาไป ไปเลี้ยงตรงบ่อตรงนู้นแต่ตรงนี้น้ำมันไม่มีแล้ว แล้วก็ ในเมื่อ เรารอเกี่ยวกับระบบGMP อะค่ะเราก็เลย ต้องใช้ทุนเยอะนะเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องประกาศขายเจ้าน้องปลาเนี่ย ตอนนี้เรามี3บ่อ แต่บ่อเราขายแค่บ่อเดียวเพราะว่าบ่อที่เขาตัวใหญ่สุดก็คือจะเป็นบ่อที่1บ่อแรก อันนี้บ่อ2นะที่ถ่ายอยู่ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวไปดูบ่อแรกก่อน นี่อันนี้บ่อแรก เนี่ยเขาอยู่กัน แบบเริ่มจะหนาแน่นแล้วเขาตัวใหญ่อะคือเขาโตเร็วแล้วเราก็เลี้ยงด้วยอาหารเบทาโก้ ก็เราจะขาย ปลาทับทิมกิโลละ75 บาท ขายปลานิลกิโลละ65 บาทแต่ เราจะขายตั้งแต่10 กิโลขึ้นไปนะคะ นี้ตอนนี้เรากำลังทำตัวกรองใหม่เพราะว่า แอมโมเนียมันเริ่มเยอะ เพราะจำนวนปลามันเยอะ ตอนนี้ทำตัวกรองเพิ่ม เท่ากับตัวกรองตอนนี้มีทั้งหมด1 2 3 4 5 6ประมาณ6จุด เราจะลื่นไหมอ่ะ เดี๋ยวขอเช็คน้ำในบ่อพักน้ำก่อน โอ้ อันนี้ตัวกรองเราทำเพิ่มเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยววินเขาจะถ่ายคลิปอีกทีไอ้ เจ้าตัวกรองตัวที่ทำเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัว ซึ่งใหญ่กว่าแต่ใหญ่กว่าตัวนี้แล้วก็ใหญ่กว่าตัวนู้น
180
เนี่ยอาหารป่าที่เราบอก
180
มันคือ เขาก็กินเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น อาหารปลาก็หลายหมื่น ต่อเดือน ก็ น่าจะหมด น่าจะจบคลิปนี้ก่อนเดี๋ยวอันนู้นมะเขือเทศ มีอะไรอีกอะ อ๋ออันนี้ซูกินีที่วันนั้นเคยถ่ายไป ดูมันอลังการนาซ่ามาก ซูกินีอ่ะเขาบอกว่า ต้องเอาดอกตัวผู้ กับดอกตัวเมียมาเจอกัน ก็ เอาจริงๆยังทำไม่ค่อยเป็นนะครับยังงงๆอยู่ เพราะเราปลูกในโรงเรือนปิดอะเราไม่มี ผึ้งมาผสมอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เราปล่อยเต่าทองเพื่อเอาไปปราบเพลี้ยแล้วครับ เราก็เจอปัญหาเพลี้ยครับ เพลี้ย แล้วอะไรอีกอะ เอาจริงๆเมื่อกี้จะมาดู butterhead ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นอัปเดตไปเลย แล้วก็ อ๋อมะเขือเทศเราก็ใหญ่โตมโหฬารแล้ว ซึ่งก็ ยังไม่รู้ว่า เขาต้องตัดออกป่ะ ใครในคลิปรู้บ้างว่าต้องตัดยอดออกหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันว่ามันต้องตัดยอดไหม เอาจริงๆอันนี้เราไม่รู้จริงๆว่ามันปลูกไงมะเขือเทศตอนแรกเราก็ลองแค่20ต้นแล้วมันกลายเป็นแบบเนี้ยตุ๊ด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  มีลูกด้วยอ่ะลูกมันออก แต่ลูกมันยังเล็กอยู่เลยอ่ะ อยู่ไหนไม่รู้ลูกมันเขียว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  โอเค แต่มะเขือเทศวันนั้นชิมไปอะลูกมันออกมา ลูกแดงๆเล็กๆมะเขือเทศหรือมะเขือพวงก็ไม่รู้ครับลูกมันเล็กมากเลยอะ ไม่รู้เขาต้องทำยังไง แต่ก็ถามกับระบบอื่นไม่ได้ แต่ไม่รู้ว่ามันต้องตัดยอดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า มันเดี๋ยวต่อไปรู้สึกเราจะมีสตรอเบอรี่มาอีกอันหนึ่งนะสตรอเบอรี่อยู่ด้านหลัง <laughs> ดูลูกมันดิ ลูกกระจิตเดียวเอง เดี๋ยว เนี่ยลูก มองเห็นป่ะครับ อันนี้ดอกออกเต็มเลย โอเค น่าจะหมดคลิป เดี๋ยวจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวฝากติดตามแบบที่ แล้วแต่ครับอย่าใครชอบก็อะไรนะ กดไลค์ ใครชอบก็กดติดตาม ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิป เพราะว่ายุ่งๆเครียดๆกันอยู่นะครับ เพราะระบบนี้มันไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยนะ แล้วเราทำใหญ่สักขนาดนี้มันก็เอาจริงๆมีปัญหาทุกวันนะ มีปัญหาทุกวันเลยเกี่ยวกับระบบน้ำ มีปัญหาทุกวันจริง ๆ แต่ก็ค่อยๆแก้ค่อยๆแก้ไปศึกษาไป และอย่างเราก็ไม่เคยปลูกด้วย อย่างเนี้ยเอาเป็นต้นเนี่ยอย่างมะเขือเทศเนี่ยเราไม่เคยปลูกเราก็เลยไม่รู้มันต้องทำยังไงบ้าง เปิดหาในคลิปอะไรนี้ก็ มันก็ไม่เหมือนกันสักคลิปเลยอะ ไม่เข้าใจ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ อากาศรอบๆดีมาก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย